สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาพบกับรายการลงทุนอย่างมืออาชีพด้วยเครื่องมือจาก eFinance นะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วหลังจาก EP แรกเรามา educate ให้ความรู้การใช้งานตัว efin Stock Pickup ไปก็คงจะได้ประโยชน์ในการใช้งานไปไม่มากก็น้อยนะครับและวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเรามีแขกรับเชิญ ท่านเดิมเลยกูรูคนสำคัญของเรานะครับคุณวชิรเมธจาก eFinance นั่นเองขอเชิญคุณเมธเข้ามาร่วมเฟรมกับเราเลยนะครับสวัสดีครับคุณเมธครับ
สวัสดีครับ อ่า
วันนี้ก็มา EP ที่ 2 แล้วนะครับวันนี้คุณเมธก็คงมี
ครับ
เขาเรียกว่าเนื้อหาสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ วันนี้จริงๆผมอยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับ วิธีการเลือกหุ้นที่เหมาะสมกับตัวเองจริงๆนะครับโดยที่วิธีการค้นหาหุ้นที่เหมาะสมกับตัวเองเนี่ยสำคัญคือมันจะเป็นเรื่องการยอมรับความเสี่ยงเนาะ
อืม อืม ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเกณฑ์หนึ่งที่ใช้ในการแบ่งนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญนะครับคือเราเลือกให้มันตรงกับเหมือนจริตในการลงทุนของเราเนาะถ้าเราลงทุน
ใช่เลยครับ
แล้วเลือกวิธีที่มันฝืนกับจริตเราเนี่ยมันจะทำให้ เขาเรียกว่าการลงทุนของเราเนี่ยมันตัดสินใจที่มันมีการผิดพลาดคืออะไรที่มัน conflict กับ insight ของเราเนี่ยมันจะแบบ ดูแล้วค่อนข้างย้อนแย้งแล้วก็ตัดสินใจได้ผิดพลาดได้ง่ายอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับคุณเมธแล้วก็
ใช่เลยครับ
โดยเฉพาะสถานการณ์การลงทุนณตอนนี้เนี่ยโอ้โหต้อง เน้นมากๆเนาะเพราะมันเป็น เขาเรียกว่าตลาดที่อาจจะไม่ได้ มีเป็น
มีเทรนด์ชัดเจน
มี ประเด็นบวกเข้ามามากนัก
อ่าใช่
นะครับลงทุนค่อนข้างยากนิดหนึ่งก็ต้อง selective มากๆโดยใช้เครื่องมือของ eFinance เนี่ยแหละมาช่วยในการคัดกรองนั่นเอง
ครับ
นะครับวันนี้เราใช้เครื่องมืออะไรครับคุณเมธครับ
ครับ วันนี้เราใช้โปรแกรม efin Mobile ครับ ซึ่งโปรแกรม efin Mobile นะครับก็
อืม ครับ
<coughs> เป็นเครื่องมือที่แอปที่เน้นใช้การวิเคราะห์นะครับ สามารถดูข้อมูลดูสภาพตลาด นะครับ
อืม
ดูงบการเงินให้ดูนะครับ
ครับ
ดูกราฟเทคนิค
อืม
ดูข่าวนะครับ รวมไปถึงส่งสัญญาณซื้อขายก็ได้
โอ้โฮอันนี้แบบ
นะครับ ก็คือสามารถโทษทีครับ ครบหมดเลย
อืม ครบถ้วนเลยเรียกได้ว่าเป็น
ครบนะครับ
one stop service เลยเป็น all in one เลยนะครับก็
ใช่
คล้ายๆกับ efin Stock Pickup ใน EP แรกเนาะแต่เนี้ยเราเอามา เขาเรียกว่าย่อยอยู่ในเป็น mobile application ให้กับทุกท่านเลยนะครับก็
ใช่ครับ
ลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้เลยนะครับไปพิมพ์ใน
ใช่ครับ
Google Play Store ใน App Store efin Mobile เสร็จแล้วก็นำ
ใช่ครับ
username password ตัวเดียวกันกับที่เข้าในtrading platform ต่างๆของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยเอาเข้าไปใช้งานได้เลยจำแค่
ต้อง
username password เดียวนะครับเป็น single sign on แล้วก็ log in เข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้คุณเมธมา ไล่เรียงฟีเจอร์ฟังก์ชันที่นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่าง เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ในการลงทุนมากยิ่งขึ้นแล้วกันอ่ะเราจะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรบ้างครับ
อันนี้ผมขอโฟกัสไปที่ตัวเริ่มต้นจากตัวสแกนก่อนนะครับ แล้วก็ผมเล่าให้ฟังว่า
ครับ
คนที่ใช้โปรแกรมตัวนี้จริงๆแล้วมีแนวคิดที่แตกต่างกับ เทปหนึ่งนะเทปหนึ่งจริงๆแล้วสำหรับคนที่เล่นเทรดจริงจังเส้นเก็งกำไรต้องการส่งคำสั่งซื้อขายด้วยกราฟนะครับ
อืม ครับ
แต่สำหรับ efin Mobile เนี่ยมันใช้เป็นบนมือถือนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนึงซึ่งรู้สึกว่าโอเคฉันอาจจะทำงานไปด้วยลงทุนไปด้วย
อืม
ครับ
ครับ
อาจจะไม่ได้โฟกัสมาก คราวนี้ผมก็เลยพามาดูฟังก์ชันสแกน แล้วก็ฟังก์ชันสแกนบน efin Mobile เนี่ยแตกต่างกับทุกแอปพลิเคชันที่มีอยู่ในท้องตลาดปัจจุบันยังไงเนาะ
อืม
อย่างแรกเลยก็คือตัวสแกนตัวเนี้ยเรามีการแบ่งเงื่อนไขตามการยอมรับความเสี่ยงสังเกตเนี่ยครับมันจะเขียนชื่อว่าสายออมไม่รีบร้อน
ครับ อาอืม
สายปลอดภัย
อันนี้เหมือนลงทุนแบบระยะยาวหน่อย
ใช่ใช่
ลงทุนในหุ้นมั่นคงหน่อยเรามีเหมือนคำอธิบายตรงบรรทัดด้านล่างด้วยเนาะว่าสไตล์ไหน
ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องครับ
อืม
ซึ่งอย่างนี้ครับหัวใจสำคัญคือเราอ่ะพยายามจะเลือกหุ้นที่เรียนตามตรงครับบางคนอาจจะไม่กล้า cut loss เพราะว่าเป็นนักลงทุนหน้าใหม่เนี่ยเราก็ต้องเลือกหุ้นที่มันรู้สึกว่าปลอดภัย
อืม
มีเงินปันผลลงทุนไปแล้วถ้าเกิดไม่กล้า cut loss จริงติดดอยไปเนี่ยมีโอกาสรอดได้เงินปันผลด้วย อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็หรือว่าเราก็จะย้ำว่าข้างล่างเนี่ยสำหรับ สายแบบสายเสี่ยงไม่เกี่ยงงบก็คือว่า
อืม
วิเคราะห์แบบ
<chuckles>
โวลุ่มอย่างเดียวเลยกะซัดเพียวแล้วแต่เป็นคนใจกล้าไม่กลัวการขาดทุนพร้อม cut loss
โอ้โฮ
อะไรเงี้ยครับ
แหมชอบชื่อมากเลยแบบเตะหูมากเลย <chuckles> สายเสี่ยงไม่เกี่ยงงบเลยแบบโอ้โฮ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อืม อาครับ
แล้วก็จะมีพวกขายแบบ
อืม
สายแบบขายทำกำไรครับเท่าไหร่ก็เอาครับ
อา
คืออย่างนี้ครับในเงื่อนไขสแกนเนี่ยผมเล่าให้พวกเราฟังนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ efin Mobile คืออย่างนี้ครับ efin Mobile เราเนี่ย
ครับ
จะมีสัญญาณทั้งซื้อและขายนะอันนี้คือข้อดีปกติเนี่ยบางโปรแกรมเนี่ยจะมีแค่ขาซื้ออย่างเดียวพอขาขายเนี่ยไปจัดการเอง
อืม ใช่
เพ
อา
ราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ของเราเนี่ยสมมติว่าเราไปที่สายออมเนี่ยนะครับ DCA เนี่ยเราก็จะเชียร์ให้เขาขายด้วย
อืม
นะครับจริงๆเราจะแบ่งเป็น3หมวดนะสายออมสังเกตสีครับมันจะโทนใกล้ๆใกล้ๆกันจริงๆแล้ว
อืม
หมายความว่า เราจะมีสัญญาณซื้อแล้วเรามีสัญญาณขายให้
อืมครับ
หุ้นตัวไหนที่ติดเป็นสัญญาณซื้อแล้วเนี่ยถึงเวลา
อืม
เราไปสแกนที่ฟังก์ชันขายมันก็จะมี ขึ้นว่า ขาย ขออภัยนะครับพอดีนี้ผมใช้โปรแกรมจำลองมาอาจจะสลับเลื่อนลงนิดนึง
อืม
มันจะมีสายต่างชาติงบการเงินดีสายเล่นรอบชอบทำกำไร
ครับ
ขายเสี่ยงไม่เกี่ยงขาดทุนอย่างที่บอกนี่คือโมเดลของกล้า
อืม
cut loss นะครับแต่ว่าโอเคอันนี้เป็นอย่างแรกก็คือเราจัดตามประเภทนะครับอย่างที่ 2คือเรามีสัญญาณซื้อให้เรามีสัญญาณขายให้
อืม อืม อืม
แล้วก็อย่างที่3ความแตกต่างมันก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหุ้นที่เดี๋ยวผมพาไปดูสายออมกับ
ครับ
DCA เนี่ยมันก็จะสแกนติด
อืม
วันนี้3หุ้น แต่ว่าใน3 หุ้นนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะดูว่ามันมีเงื่อนไขอะไรเนี่ย
อืม
นะครับ
อืม
เราสามารถกด แท็บตรงนี้ลงมาดูมันก็จะบอกครับว่าจริงๆแล้วจ่ายปันผลต่อเนื่อง4ปีนะกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวกนะอย่างช่วงนี้เราไม่ต้องไปเครียดนะคือเรามีปัญหาว่ากิจการเนี่ยก็คือ
อืม อืม
อย่างประเด็น JKN จ่ายไม่ไหวอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวล
อืมอืม
คือมันมีตัวเลข คัดกรองและออกไปแล้วก็ไม่พอสินทรัพย์ส่วนเจ้าของโตขึ้นเรื่อยๆนะจริงๆ
อืม อืม
book value ของบริษัทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญคือกำไรมันโตด้วยในไตรมาสล่าสุด
อืม อืม
แล้วก็ไฮไลท์อย่างที่3ก็คือจังหวะซื้อขายนะครับจริงๆแล้ว
อ๋อมีเรื่อง Technical มาด้วยอืม
ในเรื่องเทคนิคคราวนี้ไอ้จังหวะซื้อขายเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่า
อืม
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นบางโปรแกรมเนี่ยเขาจะให้เป็นสัญญาณซื้อเป็น up trend เนี่ยแล้วเวลาหุ้นมันขึ้นไปนานๆเนี่ยมันก็ติดไปตลอดเลย
อืม อืม
แต่ไอ้ตัว efin Mobile เนี่ยมันจะไม่ติดตลอดนะ มันจะสัญญาณซื้อทางกราฟถ้ามาเนี่ยมันจะแสดงผลอยู่ไม่เกิน3วัน
อืม อืม
3 วันถึง5วันแล้วแต่แท่งราคา
อืม ครับอืม
แต่ว่าตรงนี้ก็คือเรียกง่ายว่าต่อให้เราเป็น DCA เราสนใจจะสแกนหุ้นเนี่ยบางครั้งถ้าเราเข้ามาแล้วมันไม่ติดไม่ต้องแปลกใจนะ
อืม
ก็คือวันนั้นน่ะหุ้นโดยเทคนิคมันแย่หมดอ่ะ
อืมอืม
คือลงทั้งตลาดรัวเลยซึ่งใครที่ใช้
อืม
efin Mobile เนี่ยผมคิดว่าคุณก็จะรอด เวลาหุ้นเป็นเทรนยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นขาลงยาวๆเนี่ยคุณก็เอ๊ะทำไมไม่สแกนไม่ติดเลยไม่ต้องแปลกใจนะก็คือมันไม่ใช่สัญญาณซื้อแต่พอถึงเวลามันติดแล้วเนี่ย
อืม
คุณก็จะเห็นว่ามันติดอยู่สักระยะหนึ่ง
ครับอืม
พอคุณพลาดรอบมันเนี่ยแสดงว่าโอ้โหคุณซื้อช้าไปแล้ว
อืมอืม
ผมก็จะแนะนำว่าจริงๆแล้วเวลาถ้าคุณอยากจะใช้จริงคุณก็แวะเข้ามาดูสภาพตลาดเนี่ยเข้ามาดูสักวันละครั้ง
อืม
หรือสัปดาห์ละครั้ง2ครั้งอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
เข้ามา แวะดูได้ อันนี้ก็คือ
งั้นอันนี้หมายถึงว่า เวลาเราจะคัดกรองหุ้นตามเนี่ยตามสไตล์การลงทุนของเราเช่นอย่างสายออมไม่รีบร้อนหรือ DCA เนี่ยเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องไป setting อะไรเลยเรามีสูตรหรือ criteria ในการ คัดกรองมาให้แล้ว
สำเร็จรูป
เราดูแค่ end result เท่านั้นเองว่ามีหุ้นตัวไหนที่
ใช้อย่างเดียว
ติดเข้ามาบ้างแล้วก็เอาไปวางแผนการลงทุนอีกทีได้เลยว่าเราจะแบ่งไม้ซื้อยังไง ซื้อที่ราคาไหนอะไรพวกนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็โดยที่เมื่อกี้คุณเมธโชว์ให้ดูแล้วถ้าเราอยากไปดู
ใช่ ใช่เลยครับ
criteria หรือเงื่อนไขเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยเราก็มา ดูได้เลย อย่างนี้นะครับ
ใช่ครับนี่เลยครับ
อันนี้เป็นเหมือนแบบโอ้โฮสำเร็จรูปพร้อมทานเลยอะ สำหรับสายนี้
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
อา
ก็คือย้ำอีกทีหนึ่งคือ efin Mobile เนี่ยมันจะ
อืม
character ต่างกับ Stock Pickup เพราะว่า Stock Pickup เนี่ยเป็นคนที่แบบเทรดจริงจังเวลาเราใช้สแกนในบน
อืม อืม
Stock Pickup เนี่ยก็คือว่าคุณเงื่อนไขเองจริงจังรายละเอียด
อืม <clears throat>
แต่สำหรับ efin Mobile ไม่ต้องสำเร็จรูปใส่ให้แล้วใช้อย่างเดียว
อืม อืม
แต่ว่าคำแนะนำของเราเนี่ย
อันนี้เหมาะสำหรับ อืม อาจจะเหมาะสำหรับคนที่
ใช่เหมาะสำหรับ
เขาเรียกว่าอะไรอาจจะมือกลางถึงมือใหม่หน่อยที่อยากจะใช้อะไรที่ค่อนข้างแบบ friendly ใช้ง่ายๆ
ใช่
นะครับเข้าใจง่ายด้วยนะครับอา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ อืม
ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับว่า คุณไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือของเราทุกตัวหรอกแต่ว่ามันแต่ละตัวเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเราคิดว่าเราเป็น type นี้
อาแต่ละประเภทไปอืม
ถูกต้องเราก็ไป
อืม
type นี้นะครับคราวนี้มันก็จะมี
ครับ
สายออมแต่ว่าผมแนะนำสักนิดหนึ่งนะครับเวลาไม่ว่าเราจะใช้โปรแกรม
อืม
บนโปรแกรม efin Mobile เนี่ยจริงๆแล้วผมอยากให้เรา
ครับ
พยายามทยอยซื้อทยอยขายเวลาเราซื้อลงทุนเนี่ยอยากให้กระจายความเสี่ยงคือเราทำเงื่อนไขสแกนมาให้สำเร็จรูปซึ่งเราเน้นควบคุมความเสี่ยงมาให้แล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นด้านพื้นฐานนะครับเลือกหุ้นให้ถูกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาเหมาะสมเรื่องจังหวะในการซื้อขาย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะทำให้เสี่ยงต่ำขึ้นไปอีกเนี่ยผมอยากให้คนที่ใช้เราอ่ะมีการกระจาย
อืม ครับ
สมมติเราซื้อหุ้นสัก10ตัว
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือ5ตัวขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
play safe เสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถมา confirm ได้ว่า กราฟเป็นยังไง แต่ว่าวิธีการใช้งานจริงๆเนี่ย
อา
เวลา เราอยู่ที่หน้าสแกนนะครับ เรา touch ไปที่ชื่อหุ้นเลยเช่น
ครับ อืม
CPALL ปุ๊บมันก็จะเด้งมา เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถดูข้อมูลรอบด้าน เกี่ยวกับนี้เขาได้ticker ดูงบการเงินเขาเลย ดูข่าวที่มีเกี่ยวกับเขาเลย
โอ้ อา
ดู Company Profile เลย
ครับ
ดู
อืม
ดู Volume Analysis เลย ก็คือ
อืม
คอนเซ็ปต์ของ efin Mobile มันจะเป็น Stock Center คือเวลาเราดูหุ้นตัวอะไรแล้วเนี่ยเราสไลด์ลงมาด้านล่างเนี่ย
ครับ
เราจะสามารถดูข้อมูลอย่างที่บอกครับรอบด้านเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นเลย
อืม โอ้โฮ อันนี้ดีมากๆคือจะบอกว่า เวลาเราคัดกรองหุ้นมาเสร็จแล้วได้ universe ของหุ้นมาเนี่ย อาจจะต้องมาทำการบ้านในเชิงลึกอีกครั้งหนึ่งเนาะโดยเฉพาะแบบพวกงบการเงินต่างๆอันนี้ให้ดูแบบ3-4ปีย้อนหลังได้เลยอย่างน้อยไปดู Free Cash Flow ของเขางบกระแสเงินสดเป็นยังไงกำไรสุทธิ
ใช่ ใช่
มีเสถียรภาพมากน้อยขนาดไหนมี growth หรือเปล่านะครับ
ใช่
PE สูงไหมอะไรทุกอย่างดูจากในนี้ได้ทั้งหมดเลย นะครับมาคัดกรองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญโอ้มี
ถูกต้องครับ
volume analysis ให้ดูด้วยเนาะอืม
ถูกต้องครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยและถ้าคุณถูกใจครับ
อืม หมวก ครบถ้วนเลยอืม
ส่งออเดอร์กันนิดนึง <laughs>
อา
ซื้อขายกันสักหน่อยเลย <laughs>
คืออันนี้มันไล่เรียง journey มาเลยนะครับคุณเมธคือก่อนอื่นเนี่ย
ใช่ครับ
คัดกรองหุ้นที่เราต้องการจะลงทุนเสร็จแล้วมาทำการบ้านทำการบ้านเสร็จ
ใช่ ใช่
จะ execution ส่งคำสั่งซื้อขายในแอปนี้ก็มีให้ครบทั้งหมดเลย อันนี้ก็ส่งคำสั่งซื้อขายได้ตาม
ใช่
step เลยนะครับใส่
ใช่ครับ
ชื่อหุ้นใส่ volume ใส่ราคา แล้วก็มี ใส่ conditional อะไรต่างๆก็แล้วแต่เสร็จแล้วก็ใส่ pin code แล้วก็กดปุ่ม buy แค่นั้นเองอันนี้แบบ
ถูกต้องครับ
เออเรียบง่ายมากๆแต่ก็ใช้ประโยชน์ได้ครบถ้วนอืม
ครับ
นะครับ
จริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากแต่ว่าเป็นไฮไลท์
อืม
ก็อยากจะเล่าไฮไลท์ให้พวกเราฟังนะว่าสำหรับใครที่สนใจนะเราอยากให้ลองเล่นฟังก์ชันสแกนแต่ฟังก์ชันแต่ละสแกนเนี่ยมันจะเยอะครับมันก็จะลง
อืม ครับ
detail ค่อนข้างเยอะแต่อาจจะ
อืม
อยากให้พวกเราลองพอดีว่า ข้อดีเราคือคำสั่งเราเป็นภาษาไทยแล้วก็อ่านได้
อืม
ถ้าคุณใช้คู่มือไม่เป็นคุณก็อ่านภาษาไทยได้คุณเข้าใจ
อืม ใช่ใช่เขาเรียกว่ามี
เงื่อนไขก็
อืม
<laughs>
มี
เงื่อนไขก็ภาษาไทย
description อืมใช่มีเงื่อนไขอะไรที่
ดู คุณรู้เรื่องแน่นอน
อ่านปุ๊บเนี่ยเข้าใจได้อานะครับอย่างอันนี้เป็นเรื่องของDividend ใช่ไหมครับ นะครับสายปลอดภัยกำไรติดมืออย่างงี้เป็นต้น
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับ
อย่างน้อยต้องมีเงินปันผลนะจังหวะได้แล้วก็เขาจะปันผลได้กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเขาต้องเป็นบวก
อืม ใช่ โอ้โฮอันนี้สำคัญมากๆอืม
จะมี
ครับ
ครับพอดีตั้งแต่เราเจอดราม่าไปเยอะ
ซึ่งพวกนี้ก็ อืม <laughs> ก็ต้องก็ต้องแบบ
<laughs> เราก็ซีเรียสเลย
ก็ต้องเข้มเข้มเยอะๆในการคัดกรองเหมือนกันอืม นะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เราอยากให้บางคนอยากจะซื้อหุ้นปันผลเราไม่อยากให้ติดกับดักปันผลนะครับ คืออย่างนี้ครับเวลาเราเลือกหุ้นปันผลเนี่ยบางครั้งเราไปสแกนว่า
อืมๆ อืม
dividend yield เขาสูงแต่ว่า เราต้องเข้าใจก่อน dividend yield เนี่ยเขาเอาข้อมูลจากปีที่แล้วมา แต่จริงๆพอปีนี้กำไรเขา
มันเป็นอดีต
drop ลงถูกต้องครับพอปีนี้กำไรเขา
อืม
drop เนี่ยจริงๆแล้ว dividend yield มันลดลงแต่ว่านักลงทุนจะไม่รู้ละ
อืม
แต่ข้อดีของไอ้ตัวเงื่อนไขสแกนเราอะเราไปดักว่าหุ้นในงบการเงินล่าสุดกำไรเขาต้องโตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เวลาเราเห็นว่าเอ้ยเงินปันผลมันเยอะว่ะแต่พอจริงๆกำไรเขาลดลงเนี่ยไอ้พวกนี้เราตัดทิ้งเลยแสดงว่าจริงๆแล้วเงินปันผลเขาไม่ได้เยอะขึ้นคุณมีโอกาสที่คุณจะไม่ได้ปันผลตามที่คุณเห็นข้อมูลหรอก
อืม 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 อืมครับ
อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราใส่ใจรายละเอียดเนาะก็สแกน
อา
ให้เพิ่มเติม
พวกนี้ก็สำคัญมากๆนะครับในการลงรายละเอียดไปนะครับคุณเมฆขอดู สูตรอื่นๆลองไปแตะนิดนึงสำหรับแบบสาย
ได้เลย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายซิ่งหน่อยอย่างเงี้ยครับมีสูตรสำหรับเขาไหมอย่างลูกค้าบางคนบอกเฮ้ยผมอยากแบบ
สาย
trading อ่ะ อยาก trading ตีหัวเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเลยนี่คือ สายเสี่ยงไม่เกี่ยงงบเลย เดี๋ยวพาไปดูนี่คนที่กล้าได้กล้าเสียพร้อมตัดขาดทุนนะเน้นกราฟและ volume ไม่สนใจงบการเงิน
เออ อา อา
วันนี้มีด้วยกันอยู่2 ตัวเลย
เออแต่ อืม โอ้โฮอันนี้เป็นหนึ่งใน
<laughs>
recommendation เป็น top pick ของหลักทรัพย์กรุงศรีเราด้วยนะ CBG อา
เอาละครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับ
โอ้โฮจริงๆเรา recommend buy มาตั้งแต่โอ้โฮล่างๆแล้วนะ
สักระยะแล้วใช่ไหมครับ
อาใช่ครับใช่
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อา
นะครับก็พามาดูไงครับเงื่อนไขก็คือว่า
อาก็มี อืม ครับ
เหมือนเดิมเลยคือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เราก็แต่ว่าแม้ถึงว่าไม่เกี่ยงงบเนี่ยเรายังแอบมีกระแสเงินสดสักนิดนึง พอดีว่า
อืมๆๆ
จริงๆแล้วคืออย่างนี้ครับเราจะดูปริมาณว่า มันมีคนพยายามมีพฤติกรรมพยายาม net buy นะครับว่าพยายามที่จะไล่ราคา
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นว่าไอการมูลค่าสะสมมูลค่าซื้อขายเนี่ยมันเยอะครับ
ครับ
แล้วก็ราคาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเทียบกับวันก่อนหน้าเนี่ยคือเรียกง่ายว่าเป็นหุ้นที่มีพฤติกรรมระยะสั้นคนพยายามไล่ราคาอยู่
อืม อืมอืม
แล้ว volume มันค่อยๆเพิ่มขึ้น
อืม
เราก็เลยคัดหุ้นกลุ่มนี้มา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
อาเหมือนปริมาณซื้อขายมาเพิ่มขึ้น volume เข้าอานะครับราคาปรับตัวขึ้นมันก็อาจจะติดอยู่ใน criteria นี้แล้วก็เมื่อกี้แอบเห็นมี
ใช่ ใช่ ใช่
อาจจะมีกองพื้นฐานเรื่องของตัว cash flow มาให้ด้วยแหละอาอย่างน้อยก็
นิดหน่อย
เขาเรียกสบายใจนิดหนึ่ง
<laughs> สบายใจนิดนึง <laughs> พอดีว่าช่วงหลังอย่างที่บอกครับกังวลนิดนึง
<chuckles> อานะครับซึ่ง อืม ใช่ๆซึ่งเห็นหน้าหุ้นแล้วก็แบบโอ้โฮส่วนตัวผมชอบเลยนะเอาไปทำการบ้านต่อหรือเอาไป ดู timing หรือไป ดูเรื่อง indicator ต่างๆเพิ่มเติมใน Technical Chart อย่างเนี้ยเราได้มาแล้ว2ตัวเนี่ยก็ไปเปิดชาร์ตตรงเมนูด้านล่างที่ชื่อว่ากราฟอันนี้ได้เลยถูกไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องครับ
ก็เนี่ยครับเลือกไปแล้วก็เปิดกราฟมาดูได้เลย ว่า CBG เนี่ย
จะเปิดมาดู
Technical Chart เป็นยังไงอะไรพวกนี้
โอ้ยังวัน ใช่ครับ
อืม
หรือว่าอย่างเงี้ยว่าอย่างที่ดูก็ได้ครับ
Volume Analysis เป็นยังไงอืม
ใช่ใช่ใช่
อา ก็เขาเรียกว่าครบจบที่เดียวได้เลยนะครับแล้วก็
ก็มีครับ ใช่ครับเนี่ยมี recommend ด้วยครับ
ที่
มีข่าวเกี่ยวกับเขาหุ้นหลักทรัพย์ไหนบ้างเนี่ยในกรุงศรีแนะนำซื้อ
อืม อาเนี่ยครับใช่เลย
อันนี้ก็มีครับ จริงๆแนะนำมานานแล้วครับจริงๆแนะนำตั้งแต่23พฤศจิกาอย่างที่บอกตั้งแต่ย้อนล่างๆเลย
อา ใช่ โอ้โฮ อันนี้แบบ แฟนคลับหลักทรัพย์กรุงศรีนี่ happy แน่นอนนะครับใครที่ตามบทวิเคราะห์ของเรามานะครับเออนะครับ
ถูกต้อง ครับอันนี้เดี๋ยวมาให้ดู
คุณเมฆขอไปแตะตรงเมนู กราฟ ด้านล่างข้างๆปุ่ม Home นิดหนึ่งแล้วกันครับอา
โอเคได้เลย
อันนี้เราสามารถพลิกเป็นแนวนอนอะไรพวกนี้ได้ด้วยถูกไหมครับ
อ่า ได้ครับ
แล้วก็ใส่ indicator หรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ทำได้
ได้
ถูกไหม
ได้เหมือน
อืม
ปกติเลยครับแต่เพียงแค่ว่า
อืม
indicator อาจจะน้อยน้อยกว่าบน PC หน่อยหนึ่ง
อืม
เพราะว่า
แต่ indicator สำคัญๆก็น่าจะครบนะครับพวก
ใช่ครับ
MACD RSI พวกนี้อืม
MACD พวกพื้นฐานเนี่ยมีหมด แต่ว่าในไฮไลท์ใน
อืม
indicator ที่เราแนะนำก็จะมีหนึ่งก็คือ buy sell volume กับ NVDR ที่เป็น character มีเฉพาะที่เราที่เดียวเนี่ยดูได้
อืมครับ
จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วต่างชาติสะสมหุ้นตัวนั้นอยู่ไหม
อา เอออันนี้น่า point นิดหนึ่งครับคุณเมธช่วยขยายความนิดหนึ่งไอ้ตัว NVDR เมื่อกี้ครับเผื่อ นักลงทุนของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้อืม
ก็คือจริงๆแล้วไอ้
อืม
volume NVDR ตัวนี้ครับมันเป็นยอดการถือครองผ่าน กองทุน NVDR ในแต่ละวันว่าเขาถือครองหุ้นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อหุ้นสักนิดนึง คือถ้าเปลี่ยนชื่อหุ้นเนี่ยเราก็จะ
อืมครับ อืม อาพวกนี้ก็มาดูเหมือนการถือครองอืมครับ
อันเนี้ย เราจะเห็นเลยว่าเนี่ย NVDR เพิ่มขึ้นรัวๆเลย
โอ้โฮ อันนี้หุ้นอะไรครับเนี่ยปตทโอ้โฮ
ครับให้ดูเลยว่าตอนเนี้ย
อา
ต่างชาติเนี่ยแม้ถึงเราเห็น net sell net sell อ่ะแต่จริงๆเขาซื้อปตท.ทุกวัน
อืม เออโอ้โฮอันนี้น่าสนใจมากนะอืม น่าสนใจ
คือ
ซึ่งเราก็สามารถใช้ไอ้ฟีเจอร์เนี้ยมามอนิเตอร์หุ้นตัวที่เราเป็น watch list ของเราที่เราเฝ้าติดตามอยู่ก็ได้ อา
ถูกต้องเลยครับ
นะครับ อืม
อย่างเนี้ยอย่างเราก็เห็นท็อปเนี่ย NVDR ก็ซื้อมาสักระยะหนึ่งก็ซื้อขายขายไป
อืมอืม
คือสำหรับคนที่
โอ้โฮแต่ อืม
ดู NVDR บ่อยๆจะรู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ต่างชาติเขาเก็บสายไหน
อืมอืม
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อา โอ้อันนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะคุณเมธมันทำให้เราเหมือนมี แต้มต่อในการลงทุนด้วยเนาะว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่มีข้อมูลเนี้ยดู indicator ตัวนี้ไม่ได้เนี่ยก็จะ เขาเรียกว่ามองไม่ออกเลยว่าเฮ้ยจริงๆใน NVDR เนี่ยเขาสะสมหุ้นตัวไหนอะไรยังไงกันอยู่แต่ถ้าเรามีเครื่องมือเนี้ยเราสามารถไป มอนิเตอร์แล้วก็ทำให้ พอจะจับทางได้แล้ว ว่าในช่วงระยะสั้น timing ต่างๆเนี่ยมันไปกลุ่มไหนยังไงอา
ใช่ครับ
นะครับ
อย่างเงี้ยครับนี่ครับ
อืม
PTGC นี่ก็ NVDR สะสม New High เหมือนกันครับรัวๆเลยครับ
อืม อา
ราคาลงแต่ว่า
อย่างน้อย เออกลุ่มพลังงานนี้
ราคาลงแต่ว่าต่างชาติซื้อ
มี3ตัวเลยนะตัวพี่ใหญ่เลยปตท เมื่อกี้มีอะไรนะครับมี TOP ใช่ไหมครับมี
ท็อป PTGC
PTTGC พวกนั้นก็เอาไปทำการบ้านต่อได้อืม
ใช่ครับ ใช่ครับและเช่นเดียวแต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจจะมันจะมีปุ่ม more ครับ จริงๆถ้าสนใจ
อืม
NVDR Ranking ว่าเนี่ยเขา net buy เยอะสุด GC ครับ BJC Top ปตท B BEM นะครับ AOT เนี่ย net เมื่อวานเท่าไหร่
อืม
Net Sell เนี่ยบำรุงราษฎร์กราฟ BBL EA JMT เนี่ยสามารถดูได้ครับ กดปุ่ม more จริงๆข้างในเนี่ย
อันนี้คือเป็น
โอ้มหาศาล
ranking ของวันก่อนหน้า
NVDR ของวันก่อนหน้าใช่ครับ
อ่า ของวันก่อนหน้าอันนี้เราสามารถดูแบบ1เดือนย้อนหลัง1สัปดาห์ย้อนหลังได้เลยไหมครับคุณเมธ
อันนี้จะไม่ได้ครับถ้าเป็นบน mobile
อืม อืม ก็เป็นวันต่อวันไปก่อนอืมนะครับ
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าเราอาจจะไปเจาะที่กราฟเทคนิคได้
อืม
ย้ำว่าจริงๆแล้วโปรแกรม efin Mobile เนี่ย พื้นฐานมันคืออย่างนี้ครับ efin Mobile เนี่ยมันถูกออกแบบมาเป็นโปรแกรมที่เน้นวิเคราะห์อย่างง่ายๆได้บนมือถือเลย แต่อาจจะไม่ expert เท่ากับ PC แต่เขาวิเคราะห์ได้ระดับหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็สามารถใช้อย่างที่บอกครับนอกจากสแกนใช้กราฟเทคนิค แล้วก็จะมี indicator ที่มีเฉพาะค่ายเราค่ายเดียวเนี่ย คุณก็สามารถ
อืม
ใช้งานได้ แล้วก็วิเคราะห์กันไป
อืม อืม แล้วก็ที่สำคัญก็คือส่งคำสั่งซื้อขายได้อย่างที่พรีวิวกันไปเมื่อสักครู่นะครับ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ efin Mobile เนี่ย
อ่า
มีแค่ 5 โบรกเกอร์ที่ส่งคำสั่งซื้อขายได้เลย ซึ่งกรุงศรีเป็นหนึ่งในนั้น
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมนี้ท่านใดยังไม่มีบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยต้องรีบมาเปิดละง่ายๆเลยนะครับก็คลิกลิงก์
ต้อง
ด้านล่างนี้หรือไป search ใน Google ก็ได้เปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีแล้วก็ process เข้ามาเนี่ย กรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จไม่เกิน2นาทีก็ approve แล้วก็ได้ username password มาใช้งานกันแล้วนะครับง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ
ใช่เลยครับ
แล้วก็ได้ใช้ โอ้โหเครื่องมือเยอะแยะมากมายของเราแล้วก็ eFinance เนี่ยเป็นหนึ่งใน เครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับนักลงทุนนะครับแล้วก็อย่างที่เรา แชร์ให้ฟังกันเลยว่ามันมีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เอาไปใช้ประโยชน์ในการลงทุนเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับอาจจะช่วยทำให้ ผลตอบแทนของท่านเนี่ย ดีมากยิ่งขึ้น นะครับ นะครับวันนี้ก็ มาแชร์กันประมาณนี้นะครับยังไงลองไป เล่นกันดูลองไปใช้งานกันดูโดยเฉพาะพวกสูตรสแกนตาม ประเภทการลงทุนของเรานะครับการส่งคำสั่งซื้อขายเรื่องของ Technical Chart แล้วก็จริงๆมันมี detail หุ้นรายตัวอีกเยอะแยะมากมายว่างบการเงินต่างๆ Volume Analysis เนี่ย พูดได้ว่าเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้มันก็ครบถ้วนเลยนะครับสามารถตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ
ใช่เลยครับ
โอเคก็วันนี้ก็คงเป็นเนื้อหาสาระทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยมี เนื้อหาดีๆมาฝากกันอีกแน่นอนแต่ยังไงวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการเราเยอะๆด้วยกด Subscribe ทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook ก็กด follow กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างที่มีอยู่ในหน้าจอนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยว EP หน้ามาพบกันใหม่ วันนี้ผมกับคุณเมธก็ ขออวยพรแล้วกันนะครับอวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ